ในวัย สามสิบสาม ย่าง สามสิบสี่ อังเคล ดิมาเรียถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรครับ ย้อนดูเส้นทางอาชีพหลังแจ้งเกิดกับเบนฟิก้าและย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดในซัมเมอร์ สองพันสิบ หมอนี่ก็อัปเกรดตัวเองขึ้นเป็นระดับโลกเต็มตัว ทั้งในแง่ความสำเร็จดิมาเรียกวาดมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ trophy อีกอย่างด้วยความที่ไทม์ไลน์หนึ่งทศวรรษมานี้ ตัวเขาได้ค้าแข้งให้สโมสรชั้นนำมาโดยตลอด นั้นจึงนำพาให้ดิมาเรียได้ลงเล่นเคียงข้างแนวรุกระดับซุปตาร์แห่งยุคหลายต่อหลายคนไปโดยปริยาย เมื่อครั้นโลดแล่นกับเรอัลมาดริดรายชื่ออย่างเมซุตโอซิล คาริมเบนเซม่า แกเรตเบล และที่ขาดไม่ได้กับคริสเตียโนโรนัลโด คือ list ตัวท็อปๆที่ดิมาเรียร่วมงานด้วยตลอด สี่ ฤดูกาลในซานติอาโกเบอร์นาบิว ถัดมากับช่วงสั้นๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้บทสรุปจะไม่สวยงามอย่างที่หลายคนคาดหวัง แต่ปีนั้นปีกชาวอาร์เจนไตน์ก็ยังได้เล่นร่วมกับกองหน้าระดับพระกาฬทั้งโรบินฟานเปอร์ซี่และเวนรูนี่ สลับไปที่เปแอสเชต้นสังกัดปัจจุบัน เรื่องราวการลงสนามเคียงบ่าเคียงไหล่บรรดาซุปตาร์ของดิมาเรียยังคงดำเนินต่อเนื่อง จะช่วงต้นกับสลาตันอิบราฮิโมวิชและเอดิสันคาวานี่ หรือระยะหลังที่ผลัดใบเปลี่ยนยุคมาเป็นเนย์มาร์กับคีเลียนเอ็มบัปเป้หมอนี่ก็ผ่านมาหมดแล้ว เรียกว่าไล่ตั้งแต่มาดริดจนถึงปารีสแต่ละคนนี่เบอร์ใหญ่ๆของวงการทั้งนั้น ทว่าท่ามกลางชีวิตที่รายล้อมด้วยดวงดาว ครั้งหนึ่งเคยมีสื่อตั้งคำถาม ว่าถ้าต้องเลือกเพื่อนร่วมทีมที่เขาอยากลงเล่นด้วยมากที่สุดสักคน ดิมาเรียจะปักหมุดไปที่ใคร มันเลือกยากนะ เพราะเขาทั้งหมดล้วนสุดยอด แต่ถ้าต้องเลือกใครสักคนก็คงต้องเป็นเมสซี่แหละ ตามนั้นครับคำตอบที่ได้ไม่ใช่นักเตะจากมาดริดยูไนเต็ดหรือกระทั่งเปแอสเช หากแต่ choice สุดท้ายกลับกลายเป็นลีโอเนลเมสซี่เพื่อนร่วมชาติอาร์เจนตินาต่างหาก สำหรับดิมาเรียและเมสซี่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งคู่บุญแห่งวงการลูกหนังเลยครับ จะบ้านเกิดที่ทั้งคู่ลืมตาดูโลกณเมืองโรซาริโอ อายุอานามที่ไล่เลี่ยบวกกับติดทีมชาติและเติบโตมาพร้อมๆกัน ดิมาเรียและเมสซี่จึงมีโอกาสได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานหลายปี ถ้าจำกันได้โอลิมปิก สองพันแปด ที่ปักกิ่ง เมสซี่เป็นคนแอสซิสต์ให้ดิมาเรียหลุดเข้าไปชิปข้ามโกลคีปเปอร์คู่แข่ง จนกลายเป็นประตูชัยพาพวกเขาคว้าแชมป์โอลิมปิกหนนั้นสำเร็จ กาลเวลาผ่านมายังปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับนัดชิงโคปาระหว่างอาร์เจนตินากับบราซิล ดิมาเรียก็เป็นคนหลุดไปซัดประตูชัยด้วยลูกกระดกบอลข้ามหัวแอนเดอร์สัน พาเลโอเพื่อนรักคว้าแชมป์เมเจอร์ระดับชาติรายการใหญ่รายการแรกในชีวิต โดย story เหล่านี้พอจะเข้าใจได้แหละครับ ว่าทำไมดิมาเรียถึงเลือกลีโอเนลเมสซี่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่เขาอยากลงเล่นด้วยมากที่สุด โดยนอกจากความสำเร็จส่วนตัวและการประจนภัยในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า แองเคิลคงมีเรื่องราวไว้นั่งเล่าให้ลูกหลานฟังทั้งวันก็ไม่จบ ว่าครั้งหนึ่งสมัยปู่หนุ่มๆ สลาตันโรนี่ โรนัลโด เมสซี่น่ะเหรอ ปู่เคยลงสนามเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขามาหมดละ